เอาครับอย่าหยุดครับอย่าหยุดครับไปอีกครับ ตบมืออีกครับ อย่าหยุดครับ เราต้องอย่าหยุดครับโชว์พลังของชาวซิกซิกของเราครับ เออ โชว์พลังชาวซิกซิกของเราครับนี่
สวัสดีครับ
อ่าต้องสวัสดีน้องนนกุลด้วยครับโอ้
สวัสดีครับผมทางยาวมากเลยเมื่อกี้
นะครับ <laughs> ยาวมากนี่น้องนนกุลนะครับผมก็ตั้งชื่อคล้ายๆน้องนนกุลเลย นนทบุรีครับ
อ๋อครับ
ได้ไหม
ได้ใกล้ๆครับใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ได้ได้อยู่นะฮะอ๋อนะน้องกุลออกมาตั้งแต่อยู่หน้าบันไดแล้วนะฮะผมผมมีเผื่อผมยืนข้างน้องนกุลนี่เหมือนมีออร่าไหม
ครับผม เออ
ใครถ่ายรูปไว้ส่งให้ผมด้วยนะครับ <laughs> นะครับเอาวันนี้ครับน้องนกุลขออนุญาตสอบถามนิดนึงวันนี้ มาเซิร์ฟมีมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆซิกซิกไหมครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็เหมือนเดิมฮะมีเล่นเกมกันชนะกันก็ของรางวัลไปเลยครับ
อ่า ของรางวัลนี้บอกได้ไหมว่าคืออะไรครับ
เอ่อมี
อุ๊บไว้ก่อนไหมอุ๊บไว้ก่อน <laughs> ดูอ้าวเห็นกันหมดแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้มาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยครับน้องนกุลครับเดี๋ยวเราจะมีการจับสลากแม่นะแม่อะไรเอ่ย
อุ๊บไว้ก่อนแล้วกัน จริงๆก็อยู่เนี้ย ได้ครับ
<laughs> จับสลากนะครับจับสลากนะครับหางตั๋วของน้องๆซิกซิกทุกคนที่มาดูน้องนกุลวันนี้
ครับผม
นะครับสิบท่านแรกนะครับกับเกมแรกแต่เราจะไม่บอกเกม
ได้ได้รับเชิญ
แอล สิบสาม แต่แชมป์รอบนี้ชนะไม่ได้ของนะได้ไปแล้ว
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้เหมือนกันแอล
ได้ได้
สิบสาม ไม่มีไปต่อที่ เอ สิบห้า เหมือนผมเล่นบิงโกเลย โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวดูสิครบยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ใช่ อีกสองคนอีกสองคน
คนนะ อีกคนนึงมาอีกคนนึงอีกคนนึงใช่
อีกคนหนึ่งใช่อีกคนหนึ่ง
แปดเก้าเก้าเลยอ๋อ
เอ สิบห้า บิงโกครับใครบิงโก เอฟ สิบเอ็ดครับ F เออ เอฟ สิบเอ็ดครับ เอฟ สิบเอ็ด ไม่มีอ่าไปต่อมีไหมครับมาไหมครับ
อ่ะนี่นี่นี่
เอาคุณตองเหรอ เอาคุณตองเหรอ เอาโปรดิวเซอร์มาเล่นเองเลยเออ เอาล่ะ คุณเชื่อไหมผมเป็นพิธีกรมา ยี่สิบ ปีไม่เคยเห็นดารากับโปรดิวเซอร์แข่งกินกันไม่เคย อ่ะโอเค นะครับคุณนนท์ ไปครับมาแล้วอุ้ยคุณนนท์คุณ เออเออเออไม่ยอมแพ้ด้วยเอาดิเอาดิไม่ยอมแพ้เอาดิเอาดิ ไม่กินกินเอง เอาดิเอาเอาเอามาแล้วเหลือแค่เคี้ยวอ่ะเหลือแค่เคี้ยวอ่ะ เหลือแค่เคี้ยวอ่ะเอาแชมป์ก็เอาแชมป์ก็เอามีไหมมีไหมมีไหมอู้คุณยิงกินได้ไหมไม่ยังไม่ได้อยู่ยังขำอยู่คุณพี่ได้ไหมคุณต้องสู้คุณต้องสู้ เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวเอาแล้วแข่งเคี้ยวกันสามคน ไม่รู้ภาษาอังกฤษพูดเคี้ยวว่าไงอ่ะเคี้ยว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  เฮ้ยอ้าปากอยู่อ้าปากอ้าเอาไปเดี๋ยวเอาเอาไปเดี๋ยวเอาอ้าโอเค เออ อ่า you you win นะ you good you good อ่า
ไอ้ที่ยากนี่กลืนนี่แหละ
โอเค <laughs> อ่าโอเคเอ่อ and you will รับ the prize with นนกุลโอเค เกลียดภาษาอังกฤษตัวเองมากเลย นะอ่าโอเคเก่งทุกคนเลยนะเก่งทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวมาคือกลางคือกลางหันหันหน้าไหนดีครับคุณตากล้องหันหน้าไหนดี หันหน้านี้เลยนะหันหน้ามาคุยนะเออหันหน้ามาคุยโชว์กล้องมาเออใส่ใส่
ครับก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับอ่า โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนั่งขอบคุณมากที่มาเข้าร่วมงานในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็ สนุกสนานนะฮะใครที่ชอบใจนะครับวันนี้นะครับใครถ่ายรูปร่วมเป็นกำลังใจรีวิวให้กับน้องนนกุลนะครับที่ แฮชแท็ก startup ที เอช นะครับ แฮชแท็กนนกุล แฮชแท็ก ไวสตาร์ทนอนสต็อป แฮชแท็กนนกุลภาษาอังกฤษ แฮชแท็กไรซ์ชิปปี้นะครับห้าขอโทษครับขอโทษครับ แฮชแท็กห้าแฮชแท็กนี้นะครับจะพาเราไปไกลถึง multiverse เลยนะครับถ่ายรูปเป็นกำลังใจที่ได้รูปสิบคนสิบสองคนไปรับรูปหน้าเล้าได้เลย เล้านะครับ ไปรับรูปหน้าเล้าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขอทางให้น้องนนกุลหน่อยนะครับ อ่าโอเควันนี้สนุกมากเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวขอรบกวนแฟนคลับเก็บป้ายไฟให้ผมด้วยนะครับ